หลิวตันตัวนี้ยังอยู่ครับ นี่ครับนกต่อผมอยู่เสาไฟเสานี้พี่น้อง เออยังไงทีใดเนาะพี่น้องเอ้ย เรียกผมว่าใช้ต้นสาต้นนี้แหละ นกต่อผมกับอยู่เสาไฟ ดึงคารมดีเลยพี่น้องเลย บ่ไปหรอกพี่น้อง ตัวใดเนาะไปเขาก้อนมาเลยเนาะ
เอาไปมา
ไต่มาอย่างเถมาหยุดที่หน้าศาลนี่บ่
เอามาไปมา
เอามา
มา
ไต่มา
ของ เดี๋ยวเดินมา
เออ
เซ็ตมาเรือตรงนั้น ไปมาอีกมาอีก
อู้สองกุกนี่ไม่ขึ้นยนต์มันเหรอวะ
โอ้สองกู
เอาไปจ่าดันลง ไปไหม
โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบโอ้อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นดิ้น
เรียบร้อย
อย่าดิ้นแรง เอาดึงอีกถุงเงินดึงดึงอีก
มา
ดึง ดึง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 ไว้ก่อน โอ้ยดิ้นเลย
อาจารย์ทั้งหมดเนี่ยเขาของผม ยังบ่ บ่เหลือดอก นี่นะสองกุกเนี่ยหันมุนมุน ไงอาจารย์เอา
ไต่มาไต่มา
ไปมา
ดึงมาดึงดึงมา
ถึงเอามาถุงเงิน ไปแล้วบอกสองกุกอ่ะ แม่มตัวไหนตีเลยพูดอ่ะแม่มตีคำฝากเลย เบรกเบรกกลับขึ้นมา
ถุงเงินเคยทำได้เร็วเร็วทำอีก
มาแล้ว สอง
อย่าเพิ่งดิ้นเลยตัวนั้นนะอย่าเพิ่งดิ้นเอ้ยดึงก่อน
เออ
เออถุงเงินกูเขาอีก
ตัวตัวเมียตัวตัวเมีย เอาบักเขาบักเขาเบรก
เร็วเร็ว ถุงเงินเอา ไปทำได้อยู่นะถุงเงินเออ
เอาเอาเอา อุ้ยสาวอ้วนไหม เอออุ้ยอุตส่าห์ไหมอืมไหวเลย นะครับอาจารย์เอกจัดแล้วว่าเที่ยวแพ็คครูผู้สาวมาก่อนโอ้ยไหวผู้สาวไหม โอ้สองคุกกูนี่ไหม โอ้ครับผมมีแต่แนวเดียวเลยใบกระท่อมทั้งนั้น
ทำได้กันนะ
อาจารย์เอกจัดแล้วโอ้ครับพี่น้องสองกุก ขันดีนะนาย ขันย้นมวนครับ ปวดอ่ะมวนครับ จัดแล้วครับถุงเงินแต้มสองครับ
แต้มสองครับถุงเงิน
อืมถุงเงินแต้มสองมาเจ้าแพ็คคูบ่ได้ทำผู้สาวมากกว่าโอ้
โอ้ยเสียดายเอ้ย
โอ้ยเลยผู้สาวไหม
อืม
บอกแล้วให้นัดไว้จะเฝ้ามา เฮ้ย
ดูเนาะเนี่ยเลย
ผู้สาวมากกว่านี่ได้อีหลีแล้วหัน
ได้ได้ได้ดีครับเนี่ย
ครับ อืม
ถุงเงินครับถุงเงิน
ถุงเงินถุงเงิน
มีมงคลยังบ่หลายจาน
บ่มี บ่ผูว่าอาจารย์ผูแน่นอน
ดูแน่นอนแล้วเสียงใหญ่เลยนะ
ผูแน่นอนอืม
เอาถุงเงินเอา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  ขาโหดขาโหดเอา อืม อืม
อืม
ใจมัน ขาโหดขาโหด
เอาละครับถุงเงินจัดแต้มสองนะครับ ไล่ มาติดติดครับผมถุงเงินไล่มาติดติด
ติดติด
<laughs> ครับ
โอ้ยตามบ่ทันหรอกครับ
เอ๊ะ เนี่ยใช่เนี่ย
เอาอีกเหรอ
เนี่ยใช่ตัวเนี่ย
ขึ้นอีกว่ะ เอาเอาเลยเอาเลยครับ
เอออาจารย์นรงค์เข้าใจมันว่าเออเอาเลย
เอาเลยเออ
สลับกันขึ้นสลับกันขึ้นเอาเสียงเนี่ยเอาสองกุกเนี่ย
เออครับนะ
เอา
เสียดายดิ
เดี๋ยวจังเบิ่งกันต่อไปน้องเดี๋ยว
ทั้งขนาดเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้
ให้อาจารย์นรงค์ขึ้นกัน
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเซน
เสียงใหญ่ตัวนั้นหรอมั้ง
ยังว่าเท่านั้นนะ
โอ้แต่สอยบ่ได้เรื่องอะไรกัน
อืม บริเรียงกับสามมึง หันเสียงมันมวน
โอ้เสียงใหญ่เลยเลย กุกเดียววะนี่
เหมือนพ่อหัวมันคือยังสองเลย
เออ คืออยู่แต่อาจารย์
เออหัวมันคือสองเลย
หัว
เอา
หัวตัด เอ้า
แสดงว่าตบรุดด้วยเนี่ย เออ ตบรุดเอียงมุพี่น้องเอียง เอาจังว่ากันไปต่อ หมายต่อไปครับ ติงติงติง เอา
ถุงเงินเก็บเด้อถุงเงิน
มองแล้วเรียบร้อยเลยบู๊ ว่าดีลงเห็นไหม
โอ้ดูดู สไตล์มันเป็นอย่างนั้นแหละ
ขึ้นมาวะเนี่ยเรียบร้อยเลย
ขึ้นขึ้นไปเนี่ย
ใส่สายกลาง มาลงสายใต้สุด
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จ
บ่เหลือ
เรียบร้อย
บ่เหลือมาแบบนี้
ถุงเงิน
เอาแต้มสามถุงเก็บเป่าเปิดถุงเลย
โอ้
ป้าตัดแต่ว่า เออเออ
สายใส่ชิดแล้วนะมันยังเขาไอ้นั่นประชิดตัวอีกโอ้โหเขาช่องอีก
คือบ่เห็นตีเขาเนี่ยนี่
โอ้เขาช่องไหม โอ้แต่เขาช่องดูนกบานเป็นเขาช่อง
มันอยู่หัว
<laughs> ตาลาย
นั่นมันอยู่หัว
เออครับมันอยู่หัวของเขาชิดแล้ว
คูคูไปก่อนเสาหลักหาหมองตีด้วยนี่
อืมครับ
โดด
หาหมองด้วยนี่
จะพึ่งเร็วเกินกัน
นั่น
อ๋
รุด
ฉลาด
อ
ฉลาด
มอไซค์มาอีก
โอ้ฉลาดนี่ว่า
โอ้
ฉลาด
อัดลาดเลยวัน
ฉลาด
รอบที่สองของถุงเงินครับ เมื่อกี้นี่ตีพลาด
พุ่นครับทางพุ่นก็ตีกันครับ ตีกันอยู่น่ะข้างล่างพุ่นน่ะ
นั่นก็ตีกันครับ
อืม อันไม่ได้สนใจนกตัวคุณนั่นน่ะ มวยนอกสนาม เขาเอิ้น นี่ครับพระเอกเข้ามาแล้วนี่ หันมาทางพุ่นจะหันทางที่
เอาหันมาทางโน้นอีก
หันแต่หันดักใส่ไว้เลย
ทางโน้นบ่มี
มาครับไปมันนี่ถุงเงินห่อนขนาดเครื่องเบนซิน เครื่องดีเซล
โดด โดด
บ่เหลือ
โดดทำไม
นกป้าตัวนี้น่าเลี้ยงครับพี่น้อง
เอาสู่กันนานๆหน่อย มวยถูกคู่ครับเนี่ย อืม อืม มาใครจะเจ๋ง
อืม
อืม
โดด
เอาดิ
เอาดี
อืม
นั่นไงเป็นไงเสียบถุงเงินครับพี่น้อง
อืม
สุดยอดดีถุงเงินนี่ เราเลี้ยงโคมันเสาสามเสาเนี่ยต่อกันเนี่ยเอาเข่าถุงเงินตัวเดียวสามตัว เงินไหล มันคักมันแน่อาจารย์อีก ฮะ อาจารย์อีกอาจารย์จะลงมาตัวนี้อย่าเฉียวไปเลี้ยงมานะ หักขาเลยเด้อหักขาเลย <laughs> หักขาสองเลยปะ ยอมครับยอม ยอมแล้วยอมแล้ว สามแต้มแล้วอาจารย์อีกเมื่อ เบิ้งครับเบิ้งลักษณะนี่นกพินเลียงพี่น้องเบิ้งเอารถนี่
โอ้สนับปีกป๊าดอย่างงามเลยอาจารย์
อืม นี่สลับปีก
โอ้โห
สุดยอด
โอ้สนับปีกเนาะ
ว่าเบิ้งสลับปีกก็ได้เห็นเบิ้งเสียงครับเบิ้งเนี่ย ขี่ไล่กับขี่เลี้ยงนก ประเภทนก
โอ้สนับปีก
เนี่ย
ขาใหญ่ ป๊อบเลยครับนะ
เห็นเห็นฟังเสียงเห็นเนี่ย
ป๊าด
มีขารม
บอกว่าอัดนานๆ
อืม ใช้กันอยู่สองยกพี่น้องยกแรก
อืม ฉลาดดีนะ
พะเนียดทั้งคนเหยียบไปตบบนนั้น
ฉลาด
อืม อ่ะพี่น้อง
อ้าวถุงเงิน
การเอกแล้วก็ทีไปอาหาร
อืม อืม
นะครับ
อืม
คักขนาดตรงเงิน
อืม
เชียงฮอนเอาโซ่มาลามไว้กับบ่อยู่
อืมเอาดินักเลงอ่ะเอา
ฮะ ได้ไหมไม่อาจารย์นรงค์เหลียวแล้วเสียขาพนะตัวเนี้ย
ครับหมายไม้ครับนะ
ไหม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 หมอครับ ตกใบวันนี้จนใบสามเหรอ ฮะมีแต่นกกาวตาสร้างจอดไว้เหนียวเป็นเหนียว เอ้า ไว้กันครับหาใส่อีกยักได้อีกยักผู้ละสองสามใหม่อยู่ ป้อนคำ ใบสามเหรอ
ลงมา
ลงหากินเซ่เป็นยังไงแต่ เบ้ออยากต่อดินมาสิ โอ้ตัวนี้ก็เสียงดีด้วยจ้ะ เป็นไปไหมอือนั่นแหละ นี่ครับ อาจารย์เอกจัดแล้วครับ ตัวที่ สี่สี่ป่ะ ตัวสี่สี่จัดอีกแล้วครับ หมานจริงๆ กับไอ้ถุงเงิน มึงไงเพชรมงคลผม มิดซีรี บ่มีหยัง มีแต่นกอีดางวนอยู่
แต้มที่สี่ไล่มาแล้ว
แต้มที่สี่ครับ ขึ้นได้ข้าวเดียวตีตะไลมาเลยพี่น้องดูดิ ตีตะไลมาจากคูนข้างในมา
จะได้
อาจารย์ณรงค์ลอยหนีเมียก่อนหมู่ ผู้บ้านอยู่ใกล้ไปก่อนหมู่โอ้ ไปผมกับอาจารย์เอกอยู่สองคนมาเนี่ย
ครับ ซ้อมกันใหม่ครับนะ
บุญแล้วก็
โอ้ นี่มันคนจังหวัด
มีหยัง มีหยังบ่
มันคนบ่ครับ
มี คุณ
นั่นไอ้สองกูนั่น
ใส่หนีบ่ ใส่เสาหนังสือบ่
เสานี่บ่ครับ
อืมเสาน่ะ
เสาเก่าบ่
บ่เสานี่ เสาไม่ทางยาน คืออยู่ดิ
จะไหนกัน ออกเลยกัน เอ้าถุงเงินเอ้าเอ้าโอ้ยมันขาโหดอยู่แล้วเออ
อ่าเด็ก อืม
เออ อืมอืม อืม ขาโหดอยู่แล้ว
อ่าครับแต้มสี่ครับผมหึหึผมมาแล้วบ่เนี่ย
แต้มสี่ครับ
เอา
เอา
เอาในม้วนเลยพี่น้อง อืม เอาไปใช้บุญเลยเดี๋ยวผมจะไปให้ เสานั่น
นะครับ ใส่ไหนครับนะ
เสานั่น
โอ้
เอาพี่น้องรอมึงครับปิดม้วนเดี๋ยวได้บ่ ครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกทีด้วยพี่น้อง
ผมนี่จะตีตื้นครับ
<laughs>
โอ้
ดีตื่นอาจารย์เอกเลยครับผม เต็มเลยเนาะเต็มห้าเต็มหกพ่อพี่น้องผมก็จำไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวผมขอหยัดเอานกลงกันครับ
ความรอ หูยาว
ครับผมเข้าตรงเงินอีกแล้วครับ เฉลยตัวที่ห้าครับหมานจริงหมานจัดครับ โอ้คูดีด้วย มาเลยแตดแตดไอ้มีเต้น
โอ้ยอดลีลา
ลีลาดีลีลาดีลีลาเด่นเน้นลีลา
โต้นานๆหน่อยจะพึ่ง
โต้นานๆหน่อย อย่าเพิ่งโดดโอ้โห
มวยถูกคู่หน่อย อ่า
อ่า
อ่าใครจะแข็งมา อ้าวโห
โอ้ไม่แพ้ตัวนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้
ลีลา
ครับครับ
แต่ว่าตัวนั้นตัวที่ออกไปหลังคาบ้านไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ นี่ตัวมันเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆโต้ก่อนโต้
แต่ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเมีย เออ
โน่
เอ้ยลีลาลีลาดีเน้นลีลา
เออลีลาเออ อย่างนี้ อย่างนี้ค่อยมันหน่อย
เออ
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโดดใจเย็นเอาอัดเข้าไปถุงเงิน
อืมอย่าพึ่ง โอ้ยรถเขา
ไม่โดดหรอก พวกนี้ไม่บินออกหรอก ชินอยู่กับรถแล้ว
เออเร็ว
นกอยู่กับคน ไม่ออกแน่นอน ว่าแล้วไม่มีออก
อ่า ดูนานๆหน่อย
เอา
เอาเข้าไป
เอา เอาคู่กับคู่อย่าอยู่เฉยๆอัดกันไป
อืมเอา อืม อืม อ่าสู้อีกเอา อืม อืม
อืม
อืม
คู่จูบดีนะเนี่ยอาจารย์ คู่จูบดีนะนกตัวนี้
ครับ
เรียบร้อยครับผมผมว่าแล้วไม่มีพลาด
โอ้ยโอ้โห
ไปครับ มาชมดูครับไปชมตัวตนครับ ผมมาชี้เป้าครับมาชี้เป้า มาชี้เป้ามาชี้เป้า อ่า เออ ยิ่งเย็นมายิ่งเล่นสนุกครับ นี่ครับเดี๋ยวดูตัวตนดูตัวตน
อืมยอดเลย
ลีลาลีลาเด่นเน้นลีลา อาจารย์เอกจัดแล้วครับแต้มแต้มห้าครับ
แต้มห้าครับผ้ม
โอ
โอ้แดงปัดเลยนะตัว
แดง
แจ่มมาแดงปัดเลยอาจารย์ อุ้ย
โอ้สวยสวย
อืม
หน้าตาหล่อ
โหอาการไม่มี มงคลเปล่าไม่มี
อืม ไม่มีครับ
มงคลมีป่ะครับ
ไม่มี ครับ โอ้ขำ ไปเลยไปเลย
ครับ
ข้ามเกือบจำดากพี่น้อง นกไทยขน แข็งนี่
คือว่ากัน
แข็งแตกบ่หมด แตกหมดบ่ บ่ แตกบ่หมดอ่ะ แต้มห้าครับ อาจารย์เอกจัดแต้มห้า
ครับผม
สงสัยจะตีเสมอผมได้แล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> เครื่องร้อน
แต้ม
เครื่องร้อนช่วงบ่ายอีกหนึ่งแต้มน่าจะได้อีก อีกคู่ละสองไม้พี่น้อง
ครับ
อืมเห็นบ่หนีจากกันก่อน
โอ้ยบนนี้เรากันมาค่ำ
เออ
อัดค่ำ
อาจารย์ นรงค์ไปก่อนแล้วไปแบบ สั่งลาคำเดียวไปอะไรเลย
แกหิว แกหิวข้าวแกว่า
เออ
หิวข้าว
เอาครับเบิ้งหมายต่อไปครับพูนผมใจพูนไกลๆบน
ครับผม หมายต่อไปครับ